ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีพี่ไก่และท่านผู้ชมนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่น90ครับเวลาดี 10 โมงเช้า
ใช่หรือถ้าใครเปิดมาดูถ้าไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีเช้าๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
7 โมงกว่าๆใช่ใช่
เช้าหน่อยถึงเช้าหน่อยใส่บาตรใส่ก็มาดูวัยรุ่น90
ใช่ครับเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องตื่นแต่เช้า
ใช่ครับ
อย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ย วัยรุ่นไม่ว่ารุ่นไหนตื่นเช้ามาก
ผมนี่ตั้งแต่6 โมงเช้าเลยรอดู
รอ วันนี้ครับวัยรุ่น 90 จะนำเรื่องใกล้ๆตัว
ครับ
พี่ไก่ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ภาษาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีพลังนะ
เอาแน่นอนอยู่แล้วภาษาสั่งอะไรก็ได้
ใช่ภาษานี่มีพลังแล้วภาษานี่มันมีหลายแบบภาษากายนี่
ครับ ออกปุ๊บเนี่ย
ภาษาท่าทางภาษาคำพูดภาษาเขียน
ครับ ปากหวานผมมาสายปากหวานอยู่แล้วผมมีได้อยู่แล้ว
แต่ภาษาที่เราจะมาพูดอยู่นี้เราใช้ชื่อตอนว่าวรรคทองครองใจวัยรุ่น
ครับ
90 ซึ่งจริงวรรคทองครองใจเนี่ยมันไม่ได้แต่ยุค 90 นะก่อนหน้านั้นหรือหลังนั้นคำหลายคำก็เป็นคำติดปากนะ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเอามาใช้จนมันแผลงเปลี่ยนไปเลยก็มี
ผ่านมา20-30 ปีบางทียังพูดกันอยู่เลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนอดีตกันนิดนึงเริ่มจากคำแรกเนี่ยขึ้นหน้าจอนี่เลยเห็นไหมฮะ
ครับ
ตรงกลางเลยเลิศสแมนแตนโอ้โห
มาจากไหนพี่
เฮ้ยคำนี้นี่จริงๆมันเป็นคำติดปากนะ
เลิศสแมนแตน
ดี เลิศไม่เหมือนใครในความหมายเขานะ
คือมันต้องเจ๋งอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งคำนี้คนที่เอามาใช้เนี่ยคือคุณอาเทิงสติเฟื่องท่านเป็นนักแสดงดาวตลกนะ
ครับ
แล้วมันมีที่มาอยู่ทีมงานก็ไปหาว่าคำนี้มันมีความหมายไงจริงๆมาจาก
ครับ
ในเลิศครับ
รถในเลิศเหรอ
ใช่แล้วเขาใช้
จริงเหรอ
การตั้งชื่อเนี่ยมาจากคำว่าเลิศสมันเตา ซึ่งมีความหมายนะ
มันแปลว่าอะไรพี่
ก็ขนาดดีเลิศประเสริฐศรี
สมันเตาเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาคำมันก็แผลงมา
ทำไมมันแตนได้อะ
สั้น มัน <laughs> เป็นศัพท์โบราณนะก็มาเป็น
เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่เนี่ย
เลิศสมันแต่ก็อาเทิงแกก็คงแบบปรับเปลี่ยนนะ
คงเล่นนะเนาะ
และนี่แค่ไม่ใช่คำแรกนะที่อาเทิงมาปรับเปลี่ยนยังมีอีก
ครับ ครับ
2-3 คำคำที่สองนี่น่าจะคุณฮะสบมยห
สบมยหอ
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาสบายมากอย่าห่วง
มันย่อมาเลยใช่ไหม
ก็ สบายมากอย่าห่วงแสดงว่าเราขี้เกียจนะ
ใช่ <laughs> อันต่อไปก็เจ๋งเฮ้ยอันนี้ผมชอบมากเลยที่มามันก็มี story นะ Desmore แปลว่า
ตายดิ
เดี้ยง dead มาจาก dead นั่นแหละ
ก็เดทนะน่าจะผันมาจากภาษาอังกฤษนะ
แต่จริง ตอนแรกก็เข้าใจว่ามาจาก dead เฉยๆ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มามากกว่านั้น
อ่า
มันมาจากชื่อเพลงที่ชื่อว่า That's Amore ไปฟังกัน
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
เป็นไงคุ้นมากเลยอ่ะตื้อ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 คือแบบทำนองคุ้นมาก
ผมว่าเราจินตนาการไปเองอ่ะ
เฮ้ยจริงๆมันมาจากเพลงนี้แล้ว
จริงเหรอ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แบบความหมายก็ดีนะขับร้องโดยคุณดีนมาตินยังไม่พอเพลงนี้เนี่ยยังมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วย
อืม อืม ครับอืม
โดยคุณครูนครก็มาแปลงเนื้อเป็นชื่อเพลงว่ารักรวนเรไปฟังกัน
น้ำใจเธอช่างแปรปรวนล้วนโกหกพกลมยิ่งรักจึงรวนเร
เป็นไง
เนี่ยอิทธิพลของฝรั่งอ่ะเมื่อก่อนนะเราเนี่ยเอาเพลงของฝรั่งเนี่ยเขามาดัดแปลงเป็นเพลงไทยค่อนข้างเยอะนะเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
แล้วหลังจากนั้นก็ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นก็เราก็แปลง
มาครับ
ภาษาไทยด้วยแบบเป็นนักเล่นภาษานะเอามาแปลงเนื้ออีกคำหนึ่ง
อ่า อืม
อันนี้นี่ยุคเราเลยฮะ
อ่า
จับจับ
มันมายังไงนะจ๊าบอ่ะ
ไม่รู้ผมรู้สึกว่ายุคหนึ่งสมัยเรียนเนี่ยคำนี้มันก็มาเป็นที่คุ้นปากคุ้นหูแล้ว
ใช่ มันเป็นภาษาไทยจริงใช่ไหม
ก็ ภาษาไทยจริงๆหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าคำคำนี้เนี่ยติดปากวัยรุ่นยุคเรามาก
37ถึง 40
เฮ้ยมันจ้าบมากเลยนะ
ซึ่งก็ได้ยินทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ถ้าเกิดใครใช้ไปบอกเฮ้ยมึงเชยไปเปล่า
เริ่มเชยแล้วเริ่มเชย
<laughs> จ้าบมันเจ๋งเหรออะไรเงี้ยเหรอ
เจ๋งจ้าบเฟี้ยวอะไรเงี้ยนะ
แต่ผมก็ยังเห็นได้ยินคนพูดอยู่นะ
ใช่ใช่ก็ยังได้ยินอยู่
อ่า อ่า
อีกคำหนึ่งครับสบายบรือสะดือโบ
ทำไมอ่ะ
ไอ้อันนี้ไม่รู้ที่มาแต่ลองนึกดูนะในความเป็นจริงนะถ้าคุณแบบถอดเสื้อนอนอ่ะโชว์ดือแบบส่วนตัว
จริงๆ ผมอยากจะถามเขานะ อ่า อืม อ่ะ อ่ะ
แอร์เย็นๆก็สบายอยู่นะ
อ่ะสบายเบอร์ แล้วถ้าเกิดสะดือจุนอ่ะ
ก็สบายบือสะดือจุน
มันยังไงนะผมก็อยากจะรู้ว่าทำไมหรือแค่พ้องเสียง
อันนี้ให้คุณเลยอันนี้ให้คุณเลย
ดอย
แปลว่า
อ่อนดอยอ่ะคือด้อยอ่ะ
อ่อนด้อย มันดูเล็กน้อย
โดนไร้ค่าอะไรอย่างงี้เหรอ
โอ้โห
ดอย
รู้สึกเป็นคำไม่ค่อยดีนะอันนี้
อ่า
เหมือนบูลลี่เขาเล็กน้อย
แต่ผมนี่สายเนี่ยอย่ามาดอยอย่ามาดอยอย่างเงี้ยผมพี่ก็เป็นผมมั่นใจ
คุณบูลลี่เขาอ่ะ
เฮ้ยผมก็เป็นทุกวันนี้ยังด่าลูกน้องไอ้ดอยอยู่เลย
ต่อไป
อ่า
นี่ก็เป็นคำที่เป็นแบบว่าวัยรุ่นในยุคนั้นนะ
อ่า
เขาก็พูดกันบ่อยๆเริ่มจากคำแรกเลยป๊อตครับป๊อตอันนี้พี่ป๊อตเปล่า
อืม โมเดิร์นด็อกจะมาเกี่ยวอะไรหรอ
ปอดแหก
เนาะ
ปอดแหกปอดแหกอัน
ปอด ปอดแหก มาไงอะ
มันก็อาจจะเป็นคำที่แบบคุ้นปากในยุคนั้นก็โดนว่าไงเฮ้ยเอ็งนี่ป๊อตว่ะอะไรเงี้ย
เนาะอืม เออปอดว่าใจไม่ได้
อันต่อไปอันนี้นี่คืองงเต็ก
<laughs> ผมไม่ถามผู้รู้อยู่ในห้องลูกน้องผมคนหนึ่งบอกงงเต้ก็เหมือนคำว่าอียังว่ะ
เอาเหรอ
เหมือนภาษาอีสานว่าอียังว่ะ
ความหมายก็คืองงอย่างมากนะครับโอ้ very confused งง
งงอย่างมากอียังว่ะ เอองงเต็ก
เฮ้ยอันต่อไปนี้มี story
อ่า
กวนโอย
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโอ้ยภาษาจีน
กวนโอ้ย กวนโอ้ยว่ะกวนโอ้ยอ่ะมันเป็นคำผสมครับนี่ทีมงานไปหามาบอกว่า
อ่า อ่า
คำนี้เป็นผสมระหว่างภาษาไทยภาษาจีนแต้จิ๋ว
กวน
กวนเนี่ยภาษาไทยอยู่แล้วแปลว่าคุณกวนยียวนกวนประสาทส่วนคำว่าโอ้ยเนี่ยมีความหมายว่า
อ่า โอ้ย แปลว่ารองเท้า
ใช่ งั้นแปลไทยเป็นไทยก็คือว่ากวนโอ้ยก็เท่ากับกวนทีนกวนทีน
กวนรองเท้าดิ อ้าวก็เราแปลตรงตัวไงแต่ไม่พูดกวนทีนเดียวไม่ผ่านเลย
กวนรองเท้ากวนรองเท้า
กวนรองเท้า
อันต่อไปนี้ให้คุณเลย
แอปเปิล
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 คือผมว่าคำว่าแอปเปิลเนี่ยมันมีอิทธิพลมาตอนที่ หนังญี่ปุ่นเข้ามาเมืองไทยช่วงนั้นน่ะแล้วมันมีเทรนที่คนไทยใช้คิคุอโนเดะอะไรประมาณเนี้ย
เอ้ยคำนี้ก็มีมันคำต่อไป
ก็เลยคำว่าแอปเปิลคือแอปแต่ถ้าใช้คำว่าแอปธรรมดานี่ดูไม่งามนะ
แอปนี่มันอาจจะย่อมาจากคำว่า abnormal ไงไม่ปกติ
แบบโอ้ยคุณ คุณไม่จริงใจอ่ะคุณแอปอ่ะ
ดูแบบดูเฟกอ่ะ
แต่พอเติมแบลเข้าไปปุ๊บเอ้ยน่ารักว่า
อะไรเงี้ย แต่รวมๆเนี่ยทีมงานบอกว่าคำนี้พอมารวมกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าน่ารักแบบไม่จริงอ่ะ แอ๊บแบ๊วอ่ะ
คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนขวานผ่าซากแต่แอปเป็นคิกขุอะไรเงี้ย
แอปแบบแบ๊วๆอะไรเงี้ยนะก็ดูอาจจะเป็นคำว่านะ
ก็จะเป็นไปได้
แต่อันต่อไปนี่น่าจะเป็นคำชมนะครับเมื่อกี้พี่ไก่หลุดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมคิคุอโนเนะหรือแปลว่าใสซื่อน่ารัก
ครับ ครับ อ่า เออ ต้องทำท่าอย่างนี้ได้ไหม
สมัยนี้ต้อง mini heart
ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมต้องมาอย่างนี้อะไรนะหัวใจอย่างนี้
เฮ้ยผมเห็นดารา
ผมไม่เคยทำได้สักทีเลยเนี่ย
นี่ดาราเขาทำอย่างนี้นี่
อย่างนี้ใช่ไหม
หัวใจ
ทำอะไรวะเนี่ย
เป็นหัวใจ
ต้องไง พยายามแล้วแต่หน้าเรามันไม่น่าจะเข้า
คิคุอโนเนะนะครับซึ่งอันเนี้ยดังมากในยุคหนึ่งยุค
ที่ควรเนนี้
90 จนเอาไปทำเป็นเพลงชื่อว่าคิคุอโนเนะ
จ้า
กุ๊กกิ๊กไว้หวานซ้ำยิงอาโนเนะ ดูแซดูแซโอ้ย
เป็นไง
จำได้ไหมล่ะ
บอยเกาบอยเกา
โถเห็นอย่างนั้นสามหนุ่มอย่างนั้นอ่ะเขาบอยแบนด์เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
ต่อไปครับผมต่อไปก็จะเป็นคำวรรคทองอีกหลายๆคำเลยนะเช่นกิ๊บเก๋ยูเรกาอันนี้แปลว่าโดดเด่นนะ
อันนี้มันมีใน คำศัพท์จริงเหรอ
มีผมเคยได้ยินนะ
กิ๊บเก๋
แต่สมัยนั้นนะผมจำได้ว่ายูเรกามันน่าจะเป็นหลอดทดลองอะ หลอดยูเรกา
จริงเหรอ
ว่าเรามาปนกันได้ยังไงกิ๊บเก๋ยูเรกา
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
สแดวแฮว
เอ้ยนี่ผมจำได้มันเป็นชื่อหนังไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ไหม
สแดวแฮวนี่ใครเล่นพี่มอสไหม
ใช่ใช่พวกแก๊งแบบวัยรุ่นยุคนั้นนะ อันนี้มันมีความหมายว่ามันมากสนุกมากถึงใจ
ขยันคิดกันเนาะ
เฮ้ยอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดสุดสวิงริงโก้อิโต้บัมโอ้โห
เอาสุดสวิงเนี่ยพอเข้าใจได้อยู่คือแบบโหคงจะสนุกมากสุดๆอะสุดสวิง
สนุกจัดๆอ่ะ
แล้วลิงโก้อะ
มันพ้องกัน
อาจจะเป็นลูกอมลิงโก้มีไหมเมื่อก่อนอย่างนี้ป่ะ
อาจจะมีแต่
อีโต้อะ
อีโต้บัมเนี่ยผมงงมากมาไง
ขยันหาแล้วไปรวมย่อเนี่ยอะไอคำนะสุดสวิงลิงโก้อีโต้ปั๊มอีโต้ปั๊มแต่พอแปลปุ๊บสุดยอดมากสามคำ
สามคำจบ
สุดยอดมากง่ายกว่าไหมอะ
อันต่อไปโทเอ๋ยโทเอ๋ย อันนี้มาจากพุทโธเอ๋ยครับท่านผู้ชมครับมันเป็นคำอุทาน
พุทโธเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
โบราณ พุทโธเอ้ยอะไรเงี้ย
ผมว่าเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่เลยโถเอ้ยกับพุทโธ
แต่อันเนี้ยเขามีเอาไปแต่งเป็นเพลงด้วยนะ โถเอ้ยในบอกให้แม่มาขอ
ไอเราก็แล้วนั่นมัน
บาซู
ในบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอ ซะจนอ่อนใจ
เราที่สาย RS นั่นเนี่ย
บังเอิญต่อไปครับผมก็จะเป็นอีกหลายคำเลยนี่อันนี้ผมว่าคุณจะชอบใช้มากเลยครับ
ขาวโอโม่อย่างนี้
ทำไมน้ำเสียงแบบออกแนวนั้นเลย
มันขาวโอโม่มากเลย
แต่เมียจะให้ซักผ้า
ใช่ ใช่เรื่องที่ไหนนะเห็นผู้หญิงขาวๆที่สวยก็เหมือนผงซักฟอกโอโม่สมัยก่อน
โอโม่คือขาวไง
ขาว
จะซื้อเสื้อใหม่ไปทำไมลูก
ยุคปัจจุบันก็ใช้ตลกก็ใช้บ่อยจับได้โดยระม่อม
ไปหาหน้ามาสิ
ผมเดานะต้องเป็นตำรวจ
ก็น่าจะใช่ทำไมไม่จับได้โดยจ่าละม่อมอ่ะ มันไม่ได้บอกยศบอกตำแหน่ง
ยาว
จับได้โดยละม่อม
อันต่อไปอันนี้ก็เป็นการแผลงคำมาจนเป็นคำติดปากครับเปิดสการ์ด ตอนแรกผมนึกว่าโปสการ์ดไม่ใช่
โปสการ์ดก็ไม่ใช่อีก
มาจากคำว่า first class ใช้แทนความหมายว่าเฮ้ยมันแบบแต่งตัวแบบ first class อะแต่งตัวแบบเฟี้ยวแต่งตัวแบบเจ๋งหรูหราอะไรเงี้ย
ไม่จาก first class อะ
first class ก็ดูแพงไง
แต่มันไปเปิดยังไงอะ
ไม่รู้อันนี้ก็หามา แต่ว่าการมีมูล
มันก็มี
เป็นไปได้เป็นไปได้อันต่อไป
สั่งกระบวย
สังกระบวยโอ้โหนี่มันดูแบบคำว่าป่ะ ดูโลโลนะ
เอาแต่เขามีเป็นทางการภาษาแต้จิ๋วนะ
จริงป่ะ
อ่ะเสี่ยงกระบวย
เสียงบ้วย เสียงบ้วยอ่านว่าเสียงบ้วย
นั่นแปลว่าอะไรเสี่ยงเกินไปเงี้ยเหรอ
แปลว่าห่วยแปลว่าห่วย อันนี้เจ้าของภาษาต้องมาบอกเลยนะทีมงานไม่ใช่คนจีนนะครับผมก็ไปหามาบอกว่าที่โหลอะไรเงี้ย ต่อไป เพลงนี้นี่มาจากคำคำหนึ่ง
ครับ
ซึ่งยุคนั้นก็มาแต่งเป็นเพลงด้วยครับโอเคซึ้งอ่ะ
โอเคซึ้งเลยโอเคซึ้งลาก่อนละบ๊ายบายลาก่อนละบ๊ายบาย
โอเคซึ้ง
เป็นไงแรฟฟี่แนนซี่เอามาร้องเอามาแต่งเป็นเพลงเลยคือคำตอนนั้นมันก็จะมีคำแบบนี้ที่วัยรุ่นใช้กันโอเคซึ้งอะเธอโอเคซึ้งซึ้งอะอะไร
จริงๆไงภาษาพวกนี้เวลาพูดมันต้องมีการ stress เสียงด้วย
มันต้องแบบใส่อารมณ์นะ
คือพี่มาพูดแบบโอเคซึ้งไม่ได้แต่โอเค
เหมือนแบบชวนเพื่อนไปเที่ยวเฮ้ยไปกินข้าวเราหน่อยเว้ยไม่ไปอะรีบกลับไปหาแฟนโอเคซึ้งอะ แบบนั้น
ของพี่ก็น่าจะเมื่อก่อนก็น่าจะกวนประสาทอยู่เหมือนกันนะน้ำเสียงแบบนี้นะ
ต่อไป
โอเคซึ้ง
ทีนี้เขาบอกคำพูดเนี่ยหลายๆคำเนี่ยมันมาจากวรรคทองของสิ่งที่เราได้เห็นได้เสพไปเช่นหนึ่งนั้นก็คือหนังนะฮะอันนี้ย้อนไปตั้งแต่ปี 2499 เนี่ยคำว่าไฮโซ high society ก็คือแบบสังคมชั้นสูง
ชั้นสูง
มันก็มาจากหนังครับหนังชื่อว่า High Society ซึ่งฉายเมื่อปี 2499
ซึ่งเราไม่รู้เป็นวุ้นอยู่ตรงไหน
ตอนนั้นเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ ยุคแบบอะไรนะอันธพาลครองเมือง
499
ไฮโซแปลว่าคนสังคมชั้นสูงก็มาจากหนัง
อืม ครับ
นะครับต่อไปโอ้อันนี้พี่ไก่น่าชอบนะ
เป็นความเห็นแก่ตัวมาก
<laughs> คำพูดนี้ครับ
ๆครับ
จาก นักประพันธ์ชาวจีนชื่อก้อง
อืม
นะคือคุณโกเล้งปรมาจารย์โกเล้งนี่เป็นแบบโอ้เลย
เราเคยพูดถึงท่านไปแล้ว
ผลงานท่านเยอะมาก
อ่า
ท่านก็มีการเขียนเอาไว้ว่า
อืม
ข้าพเจ้าไม่ได้นิยมชมชอบในรสของสุรา
อืม
แต่ข้าพเจ้านั้นชอบบรรยากาศของการร่ำสุราดื่มสุรากับสหายผู้รู้ใจแม้ดื่มพันจอกก็มิเมาไม้
อืม ไม่น่าละบรรยากาศผมชอบบรรยากาศทุกเย็นเลยกับลูกน้องผมเนี่ย
อันนี้วิญญาณท่านโกเล้งเข้าสิงเลย
สิงมากเลยทุกเย็นเลยก่อวอร์ดก่อวอร์ดแล้วถึงเวลาปุ๊บ
เฮ้ยแต่คำพูด คารมคมคายคำที่ท่านพูดนี่จริงนะผมว่าจริงๆเนี่ย
อ่า
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็รู้ว่ามันไม่ค่อยดีหรอก
ไม่ค่อยดี
แล้วก็ดื่มจริงแล้วก็ มันอร่อยป่ะก็ไม่รู้นะ
ไม่แต่เมื่อก่อนน่ะมันอาจจะจริงอย่างที่ท่านว่าคือบรรยากาศไงโอ้โหกว่าเขาจะจิบจอกท่านนู่นชงนี่นี่แต่เดี๋ยวนี้พวกเราใช้พวกเราไม่ได้นะ
จริง
<laughs> เอาเลยตั้งเลยรีบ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 
แต่อย่างนึงที่ผมเห็นด้วยเลยก็คือว่าการทานอาหารเนี่ยไม่ต้องบอกดื่มสุราทานอาหารหรือไปเที่ยวหรืออยู่กับใคร
ครับ อ่าอ่าอ่า อืม
ใช้เวลาตอนนั้นเนี่ยหยุดอยู่กับใครเนี่ย
อืม
ถ้าหยุดอยู่กับคนที่เรารู้ใจเนี่ยคุยกันได้ทุกเรื่องมันมีความสุข
ครับ มันจะสนุกมันมีความสุข
ต่อไปครับผมอันนี้ก็จาก คำพูดที่เป็นวรรคทองของผู้นำระดับประเทศครับผม
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวด้วยเพราะว่าคำพูดท่านมาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เราชอบ
ครับ ครับผมก็ชอบแต่ผมไม่มี
หลายๆคนก็น่าจะชอบนะท่านแมวทั้งหลาย
ครับ
ท่านเติ้งเสี่ยวผิงฮะ
อืม
ท่านพูดไว้ว่าไม่ว่าแมวขาวหรือแมวดำไม่สำคัญนะขอเพียงจับหนูได้ก็คือแมวที่ดี
แต่เดี๋ยวนี้แมวเพี้ยนๆเยอะนะ
จริงป่ะ
จับมงจับหนูจับอะไรไม่เคยได้เลยมีแต่สร้างปัญหาสร้างภาระตลอดเลย
เป็นเพื่อนกันหนูยังเคยเจอ
เออนั่นเขาก็ขยันเปรียบเทียบนะ
แต่นี่เป็นคำเปรียบเทียบนะ เป็นคำเปรียบเทียบที่ท่านเติ้งเนี่ยก็พยายามอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในโลกของความเป็นจริงในชีวิตจริงเนี่ย
อืม
ไม่ว่าเราจะมีลูกน้องบริวารหรือคนรู้จักอ่ะ
อ่า
เขาจะเป็นมีชั้นวรรณะผิวพรรณ
อืม
หรืออะไรก็ตามที่แตกต่างกันเนี่ยสุดท้ายถ้าเขาทำในสิ่งที่เขารับผิดชอบได้สำเร็จ
อืม อ่า
ก็คือจบละ
ก็เหมือนลูกน้องผมเนี่ยมีแต่พุงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยผมไม่ได้สนใจเรื่องพุงใหญ่แล้วเอาตัดต่อให้ผมได้พอจบ
ฮะ
ขอเหน็บออกอากาศหน่อยวะ
โอเคครับและนั่นคือบางส่วนจะเห็นว่าคำพูดหลายๆอันเนี่ยเป็นคำพูดที่เราหยิบมาจากสมัยที่เราอยู่ในยุค
<laughs> ครับผม อืม
90 นะ
อ่า
แล้วก็ยังติดปากยังนึกและจำได้
อืม
หลายอันก็เป็นคำพูดจากคำคม
อืม
จากนิยายจากคนดัง
อ่า
ยังไม่หมด
อ่า
มันต้องมีภาค 2พี่ไก่
ใช่แต่คุณลืมหยิบอะไรหรือเปล่าของดีสำหรับหูด้วย
แล้ว
Smart Vintage เครื่องเสียงชั้นดีชั้นเลิศ
มีอาหารทางพุงแล้วก็ต้องมีอาหารทางใจนะ
อ่า อ่าถูกต้อง
อาหารทางใจก็คือฟังเพลงครับเพลงที่คุณ
ครับ อ่า
รักเพลงที่คุณชอบจะไพเราะยิ่งขึ้นถ้าเกิดเปิดจากเครื่องเสียงที่ดี
อ่า
ก็ติดต่อที่ Smart Vintage ได้อย่าแค่โทรไปถามนะโทรมาซื้อด้วย
ครับ ครับ คุณหนุนเขาหน่อยเผื่อเขาทำเสื้อแจก
โอเคและนั่นคือทั้งหมดของรายการวัยรุ่น90เรื่องของวรรคทองครองใจจะมีจากวงการไหนบ้างต้องรอชมครับผม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ